สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ ตอนนี้ก็ 22 นาฬิกา 42 นาที วันพฤหัสที่ 26 มีนาคม 2563 นะครับ ก็ได้รับข่าวด่วนนะครับ จากญาติพี่น้องมาจากกรุงเทพก็ดี ไทยโศกแมวก็ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปวิดีโอครับ พร้อมกับผมก็จะปอกไข่ไปด้วยนะครับ ว่าเขาพูดกันยังไงครับ พอดีผมโทรไปสอบถาม
ฮัลโหล
อีพ่อเด้ฮะแม่
นี่ฮะ
พ่อไปเฮือนเอื้อยเพชร
ไปแล้วแม่
โทรมาเฮ็ดจั่งใด
เอ้า เขาว่าเกี่ยวกับเรื่องไข่เรื่องนั่นมันเป็นอะไรก็ได้ดี เว้าทางดู
อันเขาว่าเขาไลน์มา เครื่องว่า
เออ
แล้วก็ดองบ้านแก้งโทรมา ว่าให้ต้มไข่กิน
เออ
คนละหน่วยในกลางคืนนี่
เออ
จั่งสิดีโรควัน โรค 19 นะ
เออ
เขาว่าเขาได้ลูก ไทจังหวัดน่านพุ้นได้นะ
เออ
ได้ลูกยังบ่ทันตัดสายแห่ว่าซั่น แล้วมันเว้าเป็นว่าซั่น คนน้อยอันเกิดใหม่เว้าเป็นว่าให้ต้มไข่กินคนละหน่วยจั่งสิดีโรคอัน 19 เนี่ย ว่าแนวนี้
เพิ่นเลยเอาไข่ ต้มไข่แล้วไปส่งลูกบ่
ต้มไข่กินคนละหน่วยใส่เฮานี่แหล้ว
ยังว่าอีพ่ออยู่นี่เอาไข่ไปส่งลูกเพิ่นอยู่
บ่ ไปบอกให้เพชรต้มกิน
แต่พวกเจ้ากินยังนี่
ยังเลย ยังต้มอยู่
ต้มอยู่บ่อย่างนี้น่ะ
ฮะ
ต้มอยู่บ่อย่างนี้น่ะ
ต้มอยู่
ไอ้เครื่องอยู่หั่นนี่บ่ซะ
อยู่เฮือนเอื้อยไก่พุ้น
บ่
บ่บอกเขาเอื้อยไก่โทรหา ให้เขาต้ม
เอิ้นลาวมาคุยโทรศัพท์ดูหา
เออ เดี๋ยวเด้อสัน เดี๋ยว
เออ เออ
คราวเดียวย่างไปเฮือนเอื้อยไก่นี่ก่อน คันสิเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็อย่า ลาวว่าในอันดองน่ะ คันเจ้าสิเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้วแต่เด้อว่ะ เครื่อง เครื่อง ต้มอยู่ เครื่อง เครื่อง มาคุยโทรศัพท์นำบักนิดเด้นี่ คุยโทรศัพท์นำไอ้นิดแน่
มาฮอดแล้วบ่
ยัง ยังพวมสิมา
ฟังดูนะครับฟังหูไว้หูนะครับ
หมดครูโทรศัพท์น้องอันนี้แม่นี่ นี่ โอ้โหกูนี่ โทรศัพท์น้องนี่ เดี๋ยวนี้
เออแล้วพ่อก็โทรพ่อก็ไล่มาน่ะ
อ้าวไม่ดองโทรบอกกูบางยานี่ว่าเพิ่นว่าให้ต้มไข่กินขึ้นมื้อนี่คนละหน่วยว่าซั่น
เออ
กูลูกกูโฮมต้มกินแล้วกูก็ได้เนาะ
เขาว่าได้ไหนก่อน
เพิ่นว่านั่นได้ลูกใหม่หาก็ได้ลูกว่าซั่น
อืม
ว่าท่านไปตัดหัวใจแห่ว่าซั่นมันเล่าเป็นว่าให้ต้มไข่กิน คนละหน่วยว่าซั่นแก้โรคอันนี้ว่าซั่น
อืม
เออ เพิ่นว่าไม่นี่ มาปลุกบ่โฮมปลุกบ่เฮมหาไข่ต้มแล้วกูก็ได้ บ่โฮมโทรบอกว่า
เออเขาก่อนก็กำลังต้มไข่อยู่นี่
โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ
ให้กินคนละหน่วยต้มไข่กินคนละหน่วยให้กินขึ้นมื้อนี้ได้ไม่ดองว่าซั่นแม่บ่เก่งได้โทรมาแต่บ้านแก้งบ่
คันวิทย์มื้อนี้ล่ะบ่แลบ่เท่า
โทรก็ ฮะ
คันวิทย์มื้อนี้ล่ะคือวิทย์เขตบ่
จักแล้วกูบ่ได้ถามต่อแล้วกูก็เด้อกูไปหาไข่แล้วกูก็ได้
เยอะ อืม
ต้มกินก็ทั้ง ต้มกินไก่ยังต้มกิน
โอ้ อืม
ตั้งแต่ไปกิน ตำหงสามแยกสี่แยกทั้งเปลือกก็ยังไปกินอันนี้ต้มไข่กินซื่อๆบ่นักหนาดอกคืนเดียวนี่
เออ
คนละหน่วยหนึ่งเนาะ
ยามผีแม่มายังไปต้มไข่ไปกินข้าวปุ้นสามแยกสี่แยกยังเฮ็ดเนาะ
เอออันนี้เขาเว้ามาแล้วเขาก็เฮ็ดไปตามเขาเว้ายังเขาบ่ได้นักหนาเขาบ่ทันได้นอนจ้ะ
เอ
ยังนั่งอยู่
อ อืมอืมอืม
ได้ยินเว้าแล้วเขาก็เฮ็ดไปนะ
โอ้
เฮ็ดต้องอยู่ตัวนี้เนี่ย
โย่ต้มไข่เนี่ยเนาะ เขาโทรบอกก็เอาน้ำเขาแหละ
ไอ้ยาพูด
มันก็บ่ได้นักหนาหรอกแต่ว่า
เดี๋ยวเอาน้ำเขาแล้วเขาบอก
อยากถามเบิ่งว่ามันเป็นอะไรสนอกเผยโทรมาสนอกเขาก็ได้ยินเขาโทรมาจากกรุงเทพพู้นแหล้วเผยโทรมาเอาได้ดีแล้วได้แล้วสิเบิดเวลาได้นี่ว่าซั่นก็เลย
เขาเฮ็ดอย่างนี้เขาโทรมาจากกรุงเทพ
มาวิเคราะห์เบิ่งว่าถ้าสิเป็นการปั่นไข่ก็เขาก็ตุนไข่หลายออกข่าวอีกอย่างหนึ่งก็
เออ
เจ้าไข่แพงนึงมื้อเช้าให้อีหมวยไปซื้อมาทอดแพงเติบอยู่ได้100บ่ได้ฮอดแพง
บอก
ก็เลยว่าคันว่าพูดถึงถามว่ามันให้กินตลอดนี่มันก็เป็นการปั่นราคาไข่ แต่ถามว่าถ้าให้กินภายในฮอด6 ทุ่มภายในมื้อนี้โลด จบนี่ก็แสดงว่าก็ บ่แม่นละมั้งปั่นไข่ปั่นบ่ปั่นไข่ก็ได้
อ้าวแล้วให้กิน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
เฮาว่าเฮ้ยสิได้ไข่เนาะเฮาว่าเนาะ
อืม
บ่มีไข่แล้วเราเขาให้กินขึ้นมื้อนี้ให้กินขึ้นมื้อนี้
น่าจะเป็น
โอ
ว่าซั่น
้ เออเออเอาถ้าไปต้มไข่ก่อน
การปั่นไข่
เออเออเออนี่ท่าน
มันมีเวลาจำกัดแค่นั้นไม่น่านะครับลองดูนะครับ
เออเออเออเอา
ลองดู